ตุนติดหนี้ค่ะ หลังจากไคเซอร์ได้วัคซีนรวมแมวครั้งแรกนะคะ ก็หลับปุ๋ยนะคะ แขนผ้าสาวๆเลยนะ ซีซี่ก็หลับปุ๋ยค่ะ หลับสนั่นกันเรียบร้อย เหมือนกันนาร่าเอา นาร่าก็หลับกันสนั่นเลยค่ะ ไคเซอร์ปิดหน้าไว้ หลับกันสนั่นเลยเด็กๆบอกว่า โอ้โห ทริปนี้ สบายนิดนึงค่ะ แต่แม่อยากกินย่างเนยอ่ะ ให้แม่กินได้ปะ แต่มันต้องกี่โมงอ่ะ บ่าย6 โมงอ่ะกว่าจะเปิดอ่ะบ่าย5 โมงเนี่ย โอเคเอาอีกสักนิดนะ โอเคมั้ย โอเคเลยอ่ะ ค่ะ เอาวิดีโอเซนค่ะเจอกันครั้งหน้า วันนี้เด็กๆก็เดินทางไป HATO Cat นะคะ Wellness Center นะคะแถวพระรามย่านพระราม 9 นี้เด็กๆก็นั่งรถมานั่ง Grab มานะคะ โอ้โห นอนหลับ ปุ๋ยเลยค่ะ โคซี่มากค่ะ หลับค่ะ หลับสนิทหลับกันสนั่น รถแอร์เย็นเฉียบ นะคะพี่ก็ขับรถพามานะคะเป็นพี่ Grab ค่ะขอบคุณมากนะคะ ฉีดก่อน ค่ะ นี่คุณหมอกำลังเตรียมวัคซีนให้นะคะวัคซีนรวมค่ะน้องฮาโต้ค่ะฮาโต้แคทนะคะวันนี้มา99 บาทเอง ตอนแรกว่าจะไป
ไปไหนอะ
นาร่าโดนคนแรกนะคะไหนดูหน้ากากสิหลังจากไคเซอร์ได้วัคซีนรวมแมวครั้งแรกนะคะ ก็หลับปุ๋ยนะคะ แขนพาดสาวๆเลยนะ ซีซี่ก็หลับปุ๋ยค่ะ หลับสนั่นกันเรียบร้อย เหมือนกันนาร่าเอา นาร่าก็หลับมันสนั่นเลยค่ะ ไคเซอร์ปิดหน้าไว้ หลับกันสนั่นเลยเด็กๆบอกว่า โอ้โห ทริปนี้สบายนิดนึงค่ะ แต่แม่อยากกินย่างเนยอ่ะ ให้แม่กินได้ปะ แต่มันต้องกี่โมงอ่ะ บ่าย6 โมงอ่ะ กว่าจะเปิดอ่ะ บ่าย5 โมงเนี่ย แล้ว hang out อีกสักนิดนะ โอเคมะ โอเคเลยอ่ะ โอเคค่ะ Auf Wiedersehen ค่ะ เจอกันครั้งหน้า ค่ะ จากทริปนี้นะคะ ค่าวัคซีนแมวเนี่ยไม่เท่าไหร่เลย 587 บาทนะคะ ได้ลด 10 บาทจากแอปเป๋าตังนะคะ ค่าน้องตัวน้องเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็คือแซลมอนหั่นซาซิมิ 206 บาทนะคะเด็กๆไม่ดื้อซนเลยนะคะ จากร้าน Tops นะคะ แต่ค่าเดินทางเนี่ยมหาศาลเลยนะคะ และจ่ายผ่าน truemoney wallet เหมือนเดิมนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะแบบว่ามีเฮลิคอปเตอร์นะคะ BMW ลงนะคะ รับส่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีเลยนะคะ รถก็ไม่มีนะคะ หายไปอยู่เรื่อย เสร็จพ่อเนี่ยซื้อมาให้บ่อยๆแล้วก็หายไปนะคะ ค่ะยังไงก็แล้วแต่ติดตามช่อง Retreat ครั้งนี้ด้วยนะคะ ค่ะ กดไลค์ กด Subscribe หรือกด Follow นะคะ Notification bells เพื่อ episode ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ